โอเค สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวผมมันจะถ่ายไปเลย เลยผมจะถ่ายกับไอ้ที่อัดเองนะ ซึ่งจะใช้เวลาที่เหลือนี้ให้มีค่าที่สุดนะครับ ครับ รอเลย ซึ่งผมก็จะจากคำเขาแล้วครับที่ผมได้ลงไป 3 นาทีนะ แล้วมีเพลงโคตรมัน ไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วย อะตูวัตตปากี เห็นในด้านข้างไหม มันตรวจจับเสียงผมได้ด้วยนะฮะ ไม่จริงๆ มันคืออันนี้นะ เสียง เอาละ เราจะอัพตัวนี่ก่อนนะ เราจะอัพหมวก โอ้ เลเวล 7 เลย มา เอง จากคราวที่แล้วแป๊บตึงๆ นะครับ อาจจะมีใครโทรมารบกวนนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ต้องสนใจนะ ผมจะกดวางสาย กระบี่อัดมารเทวะ เกือเต็มไข่ ใครจะฆ่าฉันเหรอ อีก 1,000 ปีแกฆ่าฉันเถอะ 1,000 ปีแก 1,000 ปีกูไม่ถึงเว้ย เออ มันก็จริงอะ จะแทงหัวตายเลย กระบี่อัดมารเทวะ ลูกเสือต่อยอันนี้ดีกว่า มันจะเพิ่ม damage ให้เรา ถ้าไปสาย damage มันแนะนำให้เลือกเสือนะ เอ้า เอ้า มีดกับมีดมึงใครจะแข็งแกร่งกว่ากันวะ ตายซะ 8 มงกุฎ อะไรวะ 12 มงกุฎ วิชาประจำตระกูล วิชาประจำตระกูล คุณก็เกิดมา วิชาประจำตระกูล ฝุ่นนกพิชิตเพลิง เกลือ ชิบสกุล เบียวเชี่ยอะไรวะ เรื่องวิชาประจำตระกูลไป วิชาประจำตระกูลฉันคือ วิชาประจำตระกูลของฉันคือ กูจะรู้แล้วสินะ นกฟีนิกซ์เพลิงแห่งแดนสนธยาเชี่ยอะไรวะ แดนสนธยามันมีที่ไหน น่าจะมีนะแดนสนธยานะ คือขันไป ของแกนะ สู่ความล้มเหลวของแก ฮะ วิชาประจำตระกูลของแกไม่มีอะไรเลยนะไอ้ตระกูลจางโง่ เดี๋ยวนะ มันไม่ใช่ตระกูลจางโง่ ช่างมันกันเถอะ วิชาประจำตระกูลของฉันคือ ดาบพาวารีเชี่ยอะไรวะ ไม่ใช่ซันจิโร่นะเว้ย ไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่แทงตูด บอกเลยวิชาประจำตระกูลฉันนี่ ยอดแล้ว นกฟีนิกซ์เพลิงแห่งแดนสนธยา ใช่ เพลิงไม่มึง แตกเลย ไม่เป็นไร บอกกับตัวเองไม่เป็นไร ค่อยไปต่อย ก็ไปด่าเพื่อนหลังไมค์ โอ้โห ก็แพ้มันเลยชาโด พง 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 บ้านพง พง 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 เตรียมง่าย เอ้ย พง ปลา พง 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 ถ้าใครเคยดูช่องไอ้เจ็คโปรนรู้ว่าพองคืออะไรนะ
มันกวนตีนอะ มันกวนตีน มันกวนตีนอะ
วิชาประจำตระกูลก็คือนกฟีนิกซ์เพลิงแห่งแดนสนธยา อะไรก็ไม่รู้ วิชาประจำตระกูลฉันคือใบมีดดาบคม วิชาประจำตระกูลฉันคือใบมีดแหลมดาบคม ดาบคมจริง ดาบคมจริงเลยเหรอ ชิบหาย โอ๊ย ตาย ไอ้นี่ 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 แทง ชาโดว์จะได้เงาของเขาคืนหรือเปล่า นกฟีนิกซ์เพลิงแห่งแดนสนธยา ต้องเอาใช้กับอันนี้เลย ฮะ วิชาตระกูลคือ สาม เดี๋ยว ดาบแห่งเปลวเพลิง เปลวเพลิงบ้านเองดิ เอาดิ หันหลังกลับไปตะลุบหลัง เรา พีซฟูลหมดเอาเลยนะ อ๋อช่วงที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะไอเครื่องอัดโปรเดียวมันมีปัญหา คนเดียวเลย เราโดนเขาว่า เขาแกใช้วิชาประจำตระกูลเนาะ วิชาประจำตระกูลเนาะ มันวิชาประจำตระกูลเว้ย วิชาประจำตระกูลกำลังรออยู่ชั้นอยู่เว้ย แกไม่หนีนี่เป็นทางเลือกที่ผิดสำหรับมหันสำหรับแกเท่านั้นแหละ กล้าขนาดนั้นดิมหนีเหรอ เจ้า กล้าได้ยังไงไม่รู้กับแก อะไร วิชาประจำตระกูลดาบแห่งเปลวเพลิง ดาบแห่งความแหลมคม แถมแหลมคมแหลมคมแหลมคมเหรอแหลมแหลม แหลมคมเหรอแหลมคมเหรอ แหลมคมเหรอแหลมคมเหรอแหลมคมมึงอะ จะไปผ่าน chapter 2ให้ดูทุกคน ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ อาจจะกดกระดิ่งเพื่อไม่ได้พลาดคลิปต่อไปเราไปดูกันต่อ เอานี่นะนี่นะ ปี 2024 แล้วเว้ย ไอ้นี่นี่ไอ้นี่นี่ ไอ้นี่นี่ไอ้ ไม่คิดว่าช่วงนี้ Shadow Fight จะดังช่องผม ไม่มีอะไรเห็นทั้งนั้น ไม่มีอะไร อ๋อเมื่อกี้เป็นแค่ภาพลวงตานะทุกคนเมื่อกี้เป็นแค่ภาพลวงตานะ มันคือภาพลวงตาฉันไม่ได้ผีมันคือภาพลวงตา มันคือภาพลวงตา มันคือภาพลวงตา มันคือภาพลวงตามันคือภาพลวงตา คนเก่งระดับปรมาจารย์ตระกูล ผู้นำตระกูล ฟินิกไฟเพลิงมันจะไม่แพ้ เมื่อกี้มันคือภาพลวงตา ผมจำกัดนะ What the fuck is that นี่มันสถานที่เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยอะไรวะ อะไร อะซื้ออันนี้มาหน่อยก็ได้อะ ไปแล้วนะ ไหนก็ไม่รู้ ไม่ซื้อเลยเว้ย มึงซื้ออะไรมาวะ อ๋อไอเป็นราชางูใช่ไหม วิชาประตูของฉันคือ ดาบปลายแหลม ปลายมะพร้าวโอ้โห โอ้ย โอ้ยโอ้ยจะตายจะตาย มันเป็นแค่ภาพลวงตา